ชีวิตที่ฮอลแลนด์สุนารีวาวเตอร์หอบปลาร้าไปขาย รักต่างวัยห่าง ยี่สิบเอ็ด ปีมีปัญหาบนเตียง ชีวิตที่ฮอลแลนด์สุนารีวาวเตอร์หอบปลาร้าไปขายต่างแดน รักยังหวานแม้แยกห้องนอน ไปเยี่ยมบ้านเกิดของวาวเตอร์สามีเด็กที่ประเทศฮอลแลนด์ทั้งที งานนี้นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง สุนารีราชสีมา ก็ไม่พลาดที่จะนำสินค้าที่ตัวเองขายอยู่ อย่างน้ำพริก น้ำปลาร้าปรุงสุก และเส้นหมี่โคราช ไปขายที่ต่างแดนให้กับคนไทยที่อาศัยอยู่ที่นั่น โดยงานนี้เจ้าตัวได้ให้สามีและแม่สามี พาขับรถไปส่งสินค้าอย่างน้ำพริกกับหมี่โคราชให้ลูกค้าอีกด้วย โดยเจ้าตัวโพสต์คลิปและแคปชั่นว่า เอาละอยู่ที่ไหนก็ทำให้มีรายได้เกิดขึ้น ไม่นอนตื่นสายไม่อายทำกิน ไม่หมิ่นเงินน้อย ไม่คอยวาสนา ผู้หญิงทำมาหากิน หลังจากที่สุนารีโพสต์คลิปดังกล่าวไป ก็มีแฟนๆเข้ามาชื่นชมในความขยัน และตั้งใจทำมาหากินของนักร้องชื่อดังมากมาย รักต่างวัยที่เข้าใจกันมากๆ เรียกว่าทั้งอายุและภาษาไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่อย่างใด สำหรับคู่ของนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่ สุนารีราชสีมา กับวาวเตอร์สามีชาวเนเธอร์แลนด์ ถึงวันนี้ทั้งคู่แต่งงานกันขึ้นปีเก้าแล้ว ความหวานชื่นยังคงเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือรักกันมากๆ ล่าสุดสุนารีบินไปเยี่ยมบ้านของสามีที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ พร้อมกับนำภาพบรรยากาศมาให้เห็นทั้งท้องทุ่งที่เขียวขจี ต้นไม้ใหญ่ที่ร่มรื่นมากๆ เรียกว่าไม่ต่างจากวิถีชนบทของคนต่างจังหวัดในบ้านเราเลย นักร้องสาวมากความสามารถสุนารีราชสีมา ควงสามีหนุ่มวาวเตอร์ เปิดใจชีวิตรัก เก้า ปีไม่หวานเหมือนเดิมแล้ว ถึงขั้นต้องแยกห้องนอนกันแล้ว หรือว่ามีปัญหาเรื่องเตียง ถึงขั้นบอกให้วาวเตอร์ซื้อกินได้ หรือว่าถ้าเจอคนที่ใช่กว่านี้ให้ไปได้เลย แม่อนุญาต เก้า ปีความรักอาจจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ที่เปลี่ยนแปลงจนน่าตกใจคือแยกห้องนอนกันแล้ว มีอยู่ช่วงหนึ่งจริงๆ เพราะเป็นช่วงที่เราเป็นวัยทอง กลัวสามีไปหมด เขาแตะต้องตัวนิดหนึ่งก็กลัว ช่วงแรกๆไม่รู้จะบอกเขายังไง แต่กลัวแฟนจะเครียด ก็เลยตัดสินใจบอกวาวเตอร์ ฉันเป็นรอบเดือน จากวันนั้นเขาก็เข้าใจ แล้วก็พยายามที่จะพาไปหาหมอ ดูแลให้เราดีขึ้นได้ เพราะหมดเมนร่างกายมันเปลี่ยนแปลง เชื่อไหมว่า สาม ปี จริงๆแล้วแยกห้องไม่ถึง สาม ปีหรอก ก็มีบางวันที่นอนด้วยกันบ้าง แต่เรื่องที่ไม่ตกถึงท้องคือ สาม ปีนะคะ วาวเตอร์น่าสงสารมาก พี่สงสารสามีพี่มาก